有限なる来
Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นรีวิวไอดีตอนที่ 130 นะฮะ
冒険も商売も。
ผมอยู่กับไอดีของคุณ Tdn นะครับ จิตใจใฝ่กาชาเน้นหาคอลเลกชันนะครับ <laughs> ก็ถ้าเป็นใครที่เป็นท่านผู้ชมแล้วก็เป็นสายนี้เหมือนกันเนี่ยก็คือเน้นหาคอลเลกชันเนี่ยก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะ มาดูกันว่า ID นี้เนี่ยก็ปรับอะไรได้บ้างจัดทีมยังไง แล้วก็ลงอบิสเท่าที่ลงได้นะ ก็เดี๋ยวอาจจะลงเป็นชั้น 9 ให้ดูนะ เพราะตอนนี้เนี่ยอบิสรอบใหม่ ID นี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผม โอเคก็ไปดูกันเลยดีกว่านะก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับมาไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือเข้ามาเนี่ยมีเคอร์ฉิงนะใส่ costume นะครับโอ้โหสุดสวยนะแล้วก็มายืนอยู่ในจุดชมวิวที่สูงที่สุดในละแวกนี้เลยนะผมจำได้ครั้งแรกในเกมที่ผมเดินมาสำรวจถึงตรงนี้เนี่ยโอ้ตื่นเต้นมากนะชอบมากนะ ผมว่าเริ่มติดเกนชินอ่ะเพราะว่าผมวิ่งมาสำรวจถึงตรงนี้แหละแล้วคือมันปีนขึ้นมาสูงมากนะ เจ๋งมากเลย โอเคอ่ะมาดูกัน ตัวละครนะครับผมโอ้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะส้มส้มอารามเลยนะ เฉินเหอมิโกะโคโคมิ ไรเดน มีแทบครบเลยนะครับไอดีนี้นะ แล้วก็มาดูอาวุธกันต่อนะ โหอาวุธก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ย แต่สังเกตว่าอาวุธแต่ละอันเวลไม่เต็มนะคืออาวุธเวล90ชิ้นเดียวเองนะของฮูเต่านะที่เหลือ80 80 80แล้วมี70ด้วยนะ แล้วมี60ด้วยนะ แล้วมี40ด้วยนะคือมีเงาไรเดนแต่ไม่ได้ปั้นนะน่าสนใจมากๆนะ คากุระเวริตี้ก็มีนะแต่ว่าไม่ได้อัพเวลขึ้นมานะ ดาบอิโตะก็มีนะแต่ไม่ได้อัพเวลขึ้นมานะดาบอายากะเวลไม่เต็มนะ อันนี้แปลกมากๆเลยนะโอ้โหเป็นแบบเป็น next level ของอาวุธปริศนานะอันนี้คือตัวอาวุธเนี่ยไม่ปริศนาแต่ว่าเลเวลนี้ไม่ได้อัพนะ โอเคโห อาวุธ5ดาวดูแบบ พอๆกับ4ดาวเลย สมุดเวลพอมีนะเดี๋ยวเราดูแร่อาวุธหน่อยดีกว่า อยากรู้ว่าแร่อาวุธเยอะแค่ไหน เฮ้ยอย่าบอกนะไม่มีแร่อาวุธเลยอะ โอ้ my god ไอดีนี้แร่อาวุธ0อันครับผม เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ตั้งแต่รีวิวมานี่น่าจะเป็นไอดีแรกแบบ คือก็ดูเติมเยอะนะไม่ใช่ดู ไม่รู้ว่าเติมเยอะไหมแต่อาวุธ5ดาวเต็มไอดีแบบนี้มันก็น่าจะเติมบ้างถูกไหม แต่ว่าแร่อาวุธขาดแคลนมากๆเลยอะ แปลกมากๆเลยอะแล้วแร่อาวุธหายไปไหนหมดอะหรือว่าอาวุธ5ดาวเยอะไป อันนี้คือจุดอ่อนของการที่ใช้อาวุธ5ดาวเยอะไปอย่างหนึ่งก็คืออาวุธ5ดาวเนี่ยจะใช้แร่ในการอัพเยอะกว่า4ดาวนะครับแต่จริงไอดีเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะอาวุธ5ดาวเวล90แค่ชิ้นเดียวเองนะ ดูเหมือนผมว่านะเท่าที่ดูอาการคืออัพอาวุธหลายอันเกินไปด้วยแล้วก็ ไม่โฟกัสอันใดอันหนึ่งนะให้มัน 90 ไปเลย แล้วก็ไม่ได้โฟกัสตัวที่แบบจะเอาไว้แบกก่อนเอาไว้แบกหลักก่อนอะไรเงี้ย ตอนนี้ถ้าดูเผินๆเนี่ย ID ไม่ใช่ ID ปาร์ตี้ที่ตัวละครได้อาวุธเวลเต็มคือตี้ฮูเต่านะ มีฮูเต๋าจงหลีซิงชิวอาเบโดเนี่ยเต็มเลยนะสี่ตัวนี้นะ แล้วก็ อาจจะเป็นแบบเบนเน็ตเนี่ยเบนเน็ตก็ 90 เซียงหลิง 70 เองนะ แล้วมีหอกตกปลาขัด 3 เวล 60 เองนะ คือผมคิดว่า ID เนี่ยถ้าอัพอาวุธเต็มขึ้นมาเนี่ย ก็ไปไกลแล้วนะ คือดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่า คือถ้าอาวุธ 90 เมื่อไหร่อ่ะแล้วแบบ raiden 90 ayaka 90 เซียงหลิงเนี่ยพวกเนี้ย ก็คือน่าจะเคลียร์ได้หมดเลยนะ แต่ยังไม่ได้ดู artifact นะ ขอไปดู artifact ก่อน อาจจะเคลียร์ได้หมดเลยนะครับ ถ้า artifact เต็มแล้วด้วยนะครับ ทีนี้มาดูตัวละครกันนะฮะ ฮูเต๋าใส่เซต4 Crimson นะครับผม เลือด 34,000 crit rate 52 crit damage 179 ก็ไม่ได้แบบไม่ได้สุดมากแต่ว่าก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับ ผ่านอยู่นะ ก็ artifact เนี่ยผมคิดว่า ออฟรองอาจจะคัดได้มากกว่านี้เล็กน้อยเนี่ยอย่างเช่นขนนกอันเนี้ยไม่มี crit rate ไม่มี crit damage ไม่มี HP เลยอะไรเงี้ยนะครับ หมายถึง HP เปอร์เซ็นต์นะ นาฬิกาอย่างเงี้ยเป็น defense กับ crit rate อย่างเงี้ย ถ้า artifact ทรงเนี้ยคัดได้อีกนะ คัดได้อีก เคอร์ชิงนะมี costume ด้วยแต่ว่าไม่มี artifact เลยนะเคอร์ชิง C2 นะฮะ โคโคมิเวล 40 ไม่ได้ปั้นนะ แต่ว่า 40 เนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมคือเอาจริงๆนะมันก็ ลงไปแปะๆได้นะ ถ้าจะเล่นนะ แต่คือการอัพเวลให้ประมาณสัก 60-70 เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ทรัพยากรเยอะขนาดนั้นในเกมนี้นะ มันจะเยอะตอนที่แบบ 70 ไป 80 80 ไป 90 เนี่ย มันจะเริ่มเยอะ แต่ถ้าจากเวล 1 ไปเวล 70 เนี่ยใช้ทรัพยากร ถ้าสำหรับผมคือผมคิดว่าใช้นิดเดียวเองนะเอาจริงๆเพราะฉะนั้นตัวแนวๆเนี่ยที่เป็นตัว support อะอัพไว้ประมาณ 60-70 ก็พอนะครับ โอ้นี่น่าเสียดายมาก มี ayaka ไว้ 60 ถือดาบประจำตัวไว้ 70 แต่ไม่มี artifact นะฮะ โว้ไอดีนี้ artifact น้อยมาก artifact น้อยเวอร์ ว้าว มี โอ้ยเดี๋ยวแต่มีถ้วยโบน้ำแข็งแบบตรงเซตด้วยวะ โอ้โห ก็คือตัวเยอะแต่ artifact ไม่พอใส่นะครับ อย่างเงี้ยคือ artifact น้ำแข็งเนี่ยมีเซตเดียว ก็คือถ้าจะเล่น ayaka ต้องเปลี่ยน artifact จากการยูเอามาให้ ayaka ใส่ แต่การยูเวลเยอะกว่านะ แต่เอมอสนี่ก็ไม่ได้อัพนะแล้วโอ้โหเงินก็หมด เฮ้ย คือปกติทุกคนปกติ ID ที่เติมดูเติมไม่เยอะแล้วของรวยๆอ่ะ ก็คือจะเงินเยอะด้วยแล้วก็ artifact เยอะด้วย แต่ ID นี้ครับเป็นความย้อนแย้งสุดๆไปเลยนะ เพราะว่าของเยอะอาวุธเยอะตัวละครเยอะ แต่ยาจกมากนะทั้งเงินทั้งอาวุธนะ <laughs> อะไรครับเนี่ย เนี่ยอย่างการยูเนี่ย artifact มีใช้อยู่นะแต่อัพไม่เต็มสักอันเลยนะคือเดาว่าประสบการณ์ artifact ก็ไม่พอนะเนี่ยคืออัพไม่ได้เลยนะต้องฟาร์มใหม่เลยอะถ้าจะอัพ artifact อะ โอ้โห มาดูว่าตัวไหนเต็มบ้างดีกว่ามีฮูเต๋าเต็มตัวเดียวนะเท่าที่ดูมาตอนนี้นะ มีอาเบโดนะที่อาวุธเวล90แล้วเป็นเซต โอ้ยไม่ใช่เซตใหม่ด้วยซ้ำนะอาคีเพตรากับโนเบลสนะ เอาจริงนะไอดีนี้ดูแบบเก่าเก่าอะดูอาจจะเหมือนเล่น คือถ้าใส่เซตเนี่ยคือเก่าแน่ๆถ้าฟาร์มเซตอาเคอิกเพตราเนี่ยผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยคือเลิกคนเลิกฟาร์มดันนี้กันไปแล้วอะเพราะว่าไอเซตเดเมียนหินเนี่ยโดนเซตใหม่กลบไปแล้วอะไอเซตฮักเซตประจำตัวอิโตะคือกลบไปละเซตนี้คือไม่จำเป็นต้องฟาร์มแล้วนะ ใครไม่รู้จักเซตนี้บ้างยอมรับมาเซตดีๆ <laughs> แต่นั่นแหละนะครับก็โอเคอาเบโดนะ crit rate crit damage ก็โอเคนะ จงหลีว่า80ถือ deathmatch ใส่ tenacity โอเคเซียวเวล80มีหอกเจดนะแต่เวล80เป็น artifact เซตลมที่อัพไม่เต็มนะบวก12ทุกอันนะครับ เฮ้ย บวก12ทุกอันเลยนะแต่ว่าออฟหลักอะไรก็โอเคแล้วนะ พรสวรรค์ก็ยังไม่เต็มนะ จีนถือ Skyward Blade เวล60อาวุธนี่ก็โอ้โหจะหาอาวุธเวลเต็มอันนึงนี่ยากเย็นมากๆ artifact นี่ก็ยังไม่บวกเลยด้วยซ้ำนะครับ ยูล่ามีอาวุธประจำตัวด้วยนะครับ โอ้ยยูล่า artifact เยอะกว่าคนอื่นนะเนี่ยพูดไปเล่นไป ยูล่านะครับคือยูล่าเนี่ย artifact ดีที่สุดตั้งแต่ดูมาหลังจากฮูเต่าเลยนะเพราะฮูเต่าเนี่ยเป็นตัวเดียวใน ID นี้ที่บวก20เต็มทุกอันแล้วก็ ayaka ไม่มีใช้ใช่ไหมอาเบโดเนี่ยก็เกือบๆแหละแต่เป็นแบบ16บ้าง18บ้างอะไรเงี้ย จงหลีเนี่ยบวก20หมดแต่เป็นเซต tenacity นะ เซียวเนี่ยบวก12หมด ยูล่าเนี่ยก็อารมณ์ประมาณอาเบโดอ่ะก็คือบวก16นะครับ แต่ว่ามีอาวุธประจำตัวด้วยนะแต่อัพไม่เต็ม ก็การยูนะครับ การยูเป็นเซต Blizzard บวก12บวก16อัพไม่เต็มเหมือนกัน โมนานะใส่เซต Emblem บวก0มีนาฬิกาปริศนา บวก12 1อันนะ เดวิดซิดขัด5ทาตาเกลียถือ Skyward Harp เฮ้ยทาตาเกียนี่มีบวก16อยู่นะ โอ้โห artifact บวก16กลายเป็นของหายากไปเลย สำหรับ ID นี้มีซูโครสนะครับ เป็นเซต4ลมแต่ว่าไม่ขนนกบวก0 โรซาเลียใส่เซต Noblesse คือมันดูแบบมันดู เฮ้ยเดี๋ยวนะเราเจอตัว artifact เต็มอีกตัวหนึ่งวะซิงชิวนะครับ ซิงชิว artifact บวก20หลายชิ้นมากๆนะครับ เบนเน็ตใส่เซต Noblesse โอเคเซียงหลิงล่ะ เซียงหลิงใส่ Noblesse กับ Crimson นะโหเซตอย่างเก่าอ่ะเซต emblem ก็ไม่มีอ่ะแบบคิดดูแล้วกันไม่มีเซต emblem อ่ะ ไอดีนี้น่าสนใจนะเพราะว่ามันเซตมันเก่ามากแล้วก็ คือเนี่ย Raiden ไม่ได้ปั้นอย่างเงี้ยโอ้โห Raiden โดนจับดองอ่ะ โอ้ artifact คัดมาดีนะเนี่ยโอ้โหดูดิ crit damage crit attack เปอร์เซ็นต์ ไอนาฬิกานี้ก็ไม่เร็วนะแต่ว่าผมคิดว่านาฬิกา Energy Recharge น่าจะดีกว่าสำหรับ Raiden อาวุธประจำตัวนะครับไม่มีนะ แล้วเป็นถ้วย Electro โอเค โอ้ถ้วย Electro มี2อันด้วย โอ้หมวกดีมากเลยคือไปได้อีกเยอะไรเดนเนี่ยไรเดนปั้นอีกเยอะเลย เฉินเหอก็มีนะเมื่อกี้เห็นเฉินเหอแวบๆเฉินเหอไม่ได้ปั้นนะครับ ยาเอะไม่ได้ปั้นนะ ชีตไอดีนี้แบบ สะสมจริงๆอ่ะสะสมแต่ไม่ปั้นอ่ะไม่ปั้นไม่เล่นอ่ะ สุดยอดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะผมขอคิดก่อนผมจะแนะนำยังไงดีวะเนี่ย <laughs> ก็ผมแนะนำว่าลองปั้นอีกตี้หนึ่งมาแล้วกันที่นอกจากฮูเต๋าอ่ะ คือตอนนี้ตี้ฮูเต๋าเนี่ยโอเคละเป็นหนึ่งตี้ที่โอเคแต่ทีเนี้ยอีกตี้หนึ่งอ่ะ คือมันจัดได้หลากหลายมากคือเขาแทบจะมีตัวทุกตัวในเกมจัดตี้น้ำแข็งอายากะก็ได้จัดตี้ไรเดนก็ได้มากมายอ่ะคือโหถ้าปั้นขึ้นมาก็ได้อีกเยอะเลยถามว่าปั้นตัวไหนก่อนดีเนี่ยผมแนะนำไรเดนกับอายากะ2ตัวนี้ก่อนนะครับผมแนะนำ2ตัวนี้ก่อนเลยนะ แต่เข้าใจว่าอย่าง artifact อายากะเนี่ยอาจจะฟาร์มไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็เป็นไรเดนก่อนแล้วกันเป็นฟาร์มเซต emblem ก่อนแล้วกัน แต่เอาจริงเขาพอมี artifact อยู่แล้วแต่แค่ว่าเลเวล artifact มันน้อยเฉยๆนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าฟาร์มดันไหนก็เหมือนกันเพราะว่าเราต้องการเศษเกลือมาอัพอ่ะเราไม่ต้องการหาชิ้นใหม่ด้วยซ้ำเราอยากได้เศษเกลือมาอัพให้มันเต็มๆบวก20ทุกชิ้นอะไรอย่างนี้ นะครับ แล้วก็จัดได้หลายตี้นะไอดีนี้ก็จัดตี้แบบยาเอะไรเดนก็ได้ยาเอะก็อย่าลืมว่ามีอาวุธประจำตัวนะแต่ไม่ได้ปั้นนะ มี อายากะโคโคมิเฉินเหอเนี่ยก็ตีน้ำแข็งแบบครบเลยนะเพราะฉะนั้นไอดีเนี่ยสามารถปั้นตัวตามอบิสที่ใช้ได้เลยนะครับ ก็อยากปั้นตัวอะไรสามารถปั้นได้เลย แล้วก็คิดว่าน่าจะมีทรัพยากรอยู่แต่ว่าสิ่งที่ ID นี้ขาดไปเนี่ยอาจจะเป็นเวลาของคนเล่นน่ะ อาจจะเพิ่งกลับมาเล่นอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ดูแล้วเนี่ยอาจจะแบบผ่านการดองเรซินมาอย่างยาวนานแต่ว่าเปิดกาชาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยลงเอยแบบนี้ได้นะซึ่งโอ้โหบอกเลย น่าจะเป็น ID แรกตั้งใน130ตอนอะที่ตัวเยอะขนาดนี้แต่ปั้นน้อยขนาดเนี้ยโอ้โหแบบชอบมากชอบมาก ID นี้ขอบคุณมากที่ส่งมานะฮะเรามาลองดู Abyss ของ ID นี้กันว่าเราจะจัดแบบไหน โอ้ Abyss รอบที่แล้วเขาได้25ดาวเลยนะ ได้สูงสุด25ดาว25ดาวก็คือ9 10 11ประมาณนี้แล้วก็อาจจะ11ดาวไม่เต็มแล้วก็12เนี่ยผมรู้แล้วแนะนำปั้นตัวไหนดี แนะนำปั้นตัวที่มันได้ buff จากชั้น11ก่อนดีกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมแนะนำปั้น raiden เลยปั้น raiden ก่อนตัวแรก ไรเดนโชกุนเลย แล้วก็อาจจะเป็นยาเอะเพราะยาเอะเนี่ยอาจจะใช้ artifact เหลือจากคนอื่นคือยาเอะเนี่ย ก็ใช้ artifact บวก attack เปอร์เซ็นต์เหลือๆได้ไม่ต้องเน้นแบบ อาจจะไม่ต้องไปฟาร์มเซตใส่ฟ้าเพิ่มอะไรเงี้ยนะ นะ Thundering Fury มีไหมเอ้ยมี นี่ไง Thundering 2ชิ้นก็ได้เนี่ยเอา Artifact Fischl มาใช้ได้เลยนะ โอ้นี่ไง Fischl นะครับมีเซต2สายฟ้า2โจมตีอยู่นะก็สามารถย้ายทั้งเซตเนี่ยไปให้ยาเอะได้เลยหรือว่าเอาจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดประหยัดแร่อาวุธอ่ะก็คือใช้ Fischl เล่นไปเลยก็ได้นะผมคิดว่า Fischl เนี่ยเวล70 Sting Rate ขัด5ตัวละครเวล80 talent เวล10 artifact ประมาณเนี้ยคิดว่าน่าจะแรงระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่แน่นอนถ้าอัพเต็มมันจะแรงกว่านี้นะผมคิดว่าเล่น Fischl ไปเถอะเล่น Fischl กับ raiden กับตัวน้ำได้เลยนะใน Abyss รอบนี้นะครับผม เรามาลองกัน เรามาลองตี้เต็มๆของ ID นี้ตี้ฮูเต๋าด้านบน แล้วก็ด้านล่างผมคิดว่าตี้ที่เก่งรองมาเอาแบบไม่ต้องปั้นอะไรเพิ่มนะน่าจะเป็นการยูนะครับ เพราะว่าการยูเนี่ยมีอาวุธแล้วก็มี artifact เซตน้ำแข็งระดับหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวน้ำเอาโมนาก็ได้โมนาเวล80โคโคมิเวลน้อยไปหน่อยผมใช้โมนาก็ได้ แล้วก็เป็นดิโอนาเป็นตัวโล่ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นซูโครส เอามาช่วยรวบมอนซะหน่อย จริงๆเนี่ย ID เนี่ยถ้าเกิดจะมีงบเปิดตัวเพิ่มนะถ้าคาซึฮะ rerun เราได้มานะโอ้โหยิ่งแบบ ยิ่งแจ่มแมวไปอีกนะครับถ้ามีคาซึฮะนะ เพราะตอนนี้ถ้าเจอมอนเยอะๆเนี่ยก็ดูแล้วไม่ค่อยมีตัวรวบๆอ่ะอาจจะเสียเวลาวิ่งไล่มอนอยู่พอสมควรเรามาลองลงชั้น9กัน ว่า damage จะประมาณไหน
いざ、剣女盤石。
โอเค อ่ะ คือชั้นเนี่ยความน่ารำคาญที่สุดก็คือมอนนักธนูที่มันยืนแยกกับคนอื่นอ่ะ โอเค ฮูเต่าก็ถือว่า โอเคนะสำหรับชั้นนี้นะ แต่อย่าลืมว่านี่มันแค่ชั้น9มันอาจจะแบบ อาจจะวัดอะไรไม่ได้แต่ว่า ถือว่าเป็นแบบให้ test ID นี้ดูว่าขนาดไหน
疑似用か。
เอา stamina หมด เนี่ยแหละที่ไม่ค่อยชอบฮูเต๋าคือถ้าเล่นฮูเต๋าเนี่ยแล้วแบบไปสลับไปเล่นตี้อื่นอ่ะแล้วไม่ชินอ่ะกลับมาต้องปรับนิ้วใหม่เลยคือกดเล่นฮูเต๋ากดแดนไม่ได้นะถ้าเป็นฮูเต๋า C0 อ่ะคือกดแดนเล่นแป๊บเดียวมันจะไม่มีพุ่งอ่ะ แบบแน่ๆอ่ะ โอเคตี้ฮูเต๋าถือว่าเก่งเลย ตี้ฮูเต๋านี่ อาจจะสู้กับชั้น12ห้องล่างได้เลยนะเพราะว่าเห็นหลายคนใช้ฮูเต๋าเคลียร์บอสหมากับบอสได้นะ ผมคิดว่าเคลียร์ได้นะคิดว่าเคลียร์ได้นะเพราะฮูเต๋าใส่โฮมาแบบก็ถือว่ามันก็ถือว่าเต็มอยู่อะ แข็ง การยูยิงประมาณ 17,000 เนี่ยถ้าอัพเต็มแรงกว่านี้แน่เลยนี่เอมอสเวล70นะ นี่เอมอสเวล70ถ้าเป็นแบบอัพเต็มอ่ะคือไอ้2ตัวเนี้ยตายไปนานละ อันนี้ เสียเวลายิงนิดหน่อย เนี่ยแต่ตี้เนี่ยก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะจัดตามได้นะ ตี้แบบน้ำแข็งน้ำ ง่ายๆ โอเค ไปเดี๋ยวเล่นชั้น9ให้จบ ดูเบากว่าที่ควรจะเป็นแบบพอสมควรเลยคือการยูยิงธรรมดาผมอย่างน้อยคิดว่า 25,000 เนี่ยเป็นไปได้แน่ๆถ้าอัพทุกอย่างเต็มนะครับ
歌よ錦となれ、雨描きがたし。
เนี่ยถ้ามี ฮูเต่าเนี่ยแรงจริงถ้ามี stamina นะ ถ้ามี stamina พุ่งนะ แรงแบบชัดเจน จงหลีก็ไม่แย่นะ
おやおや。
よっはおい、両言の蝶。
โอเคสวยอยู่ อ่ะทีนี้มาดูอันนี้กัน
ついていきます。
ลีโอน่า
反省しなさい酔っ払いさん。
นี่แน่
あ、メガネが粉々になる。
ฉันมีซูโครสนะนี่นะ
無双の風。
รวบมา ดึงมา โอ้สวยงาม
6308式ユニット吸引テスト開始。6308。運命の虚栄。高速。
安全距離確認。
เอ้ย <laughs> ยิงวืด
はあ。
โอเคก็โอเคอยู่เนอะสำหรับชั้นนี้นะ สุดท้ายสุดท้าย
歌よ錦となれ。この件はわかるかい？雨油断した。
สุดท้ายท้ายสุด
難攻不落。
แรงอยู่
ほい、いってらっしゃい。
難攻不落。
疑似用か。股間奥義。
หูเต่าใช้ได้เลยนะชอบเลยหูเต่าไอดีนี้แบบ น่าจะต้องใช้แบกอะ
7号式モジュール。吸引テスト開始。水中玄関、運命よ、ここにいでよ。増刊化粧。
ตายไหมเนี่ย <laughs> เกือบตาย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยกูจอบ
運命には逆らいません。
風雪の縮図。
เฮ้ยสวยงามอยู่นะฮะ โอเคก็นั่นแหละสองตี้นี้น่ะก็จะเห็นว่าเป็นตี้ที่ผมไม่ได้ปั้นอะไรเพิ่มแต่ก็มีความสตรองใช้ได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละผ่านแค่ชั้น9อาจจะพูดอะไรมากไม่ได้แต่เนี่ยเดี๋ยวให้ดูชั้น10ต่อคือชั้น10เนี่ยผมว่ามันไม่ได้ต่างกับชั้น9เยอะนะผมคิดว่าใช้ตี้เดิมได้เลยนะก็คือเอาตี้การยูเนี่ยไปลุยข้างล่างแล้วก็ผมคิดว่าตี้ฮูเต๋าเนี่ย ตี้ฮูเต๋าเมื่อกี้ก็จะจัดการด้านบนได้นะครับอันนี้แนะเป็นแนวไว้นะให้ลองไปเล่นดูนะส่วนชั้น11นี่แหละที่มันจะเริ่มท้าทายขึ้นมาหน่อยเพราะว่าธาตุที่เรามีเนี่ยมันจะยังไม่ตรงกับธาตุที่ได้ buff จากอบิสนะแต่ถ้าอยากลองเนี่ยก็ลองได้ก็คือเอาตี้ฮูเต่าไว้ด้านบนเนี่ยมันก็ด้วยธาตุมันนะมันตีมอนเข้าอยู่แล้วก็เอาตี้น้ำแข็งไว้ข้างล่างแต่ว่ามันจะยากแล้วเพราะว่ามันจะไม่เอื้อแล้วแล้วก็ถ้าเกิดปั้น raiden ขึ้นมาเนี่ยแล้วเอาลงด้านบนเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านะเอาตี้แบบ raiden national ลงด้านบนอะไรเงี้ยมันจะเอื้อมากๆเลยเพราะได้ damage สายฟ้าเพิ่มขึ้นแล้วตีด้านล่างก็ใช้โคโคมิเป็นต้นนะครับคืออบิสรอบเนี่ยมันให้แบบมันจงใจให้เล่น raiden ฝั่งหนึ่งโคโคมิฝั่งหนึ่งเพราะเป็นตัวหน้าตู้ แล้วก็ถ้าเป็นชั้น 12 ชั้น 12 ผมว่าเป็นตี้ Raiden ฝั่งบนแล้วก็ฮูเต๋าอะฮูเต๋าตี้เมื่อกี้ ลงด้านล่างได้เลยนะ อาจจะเปลี่ยนถ้าเป็นฮูเต๋านะอาจจะต้องเปลี่ยนอาเบโดเป็น อาจจะเปลี่ยนอาเบโดเป็นจีนหรืออาเบโดเป็นเบนเน็ตอะไรเงี้ยลองดูเพราะว่าจะได้มีตัวฮิวนะครับแต่ถ้ามั่นใจว่าไม่โดน skill ไอหมาบอสเนี่ยก็ใช้อาเบโดได้เลย ก็คิดว่าน่าจะเคลียร์ได้เลยนะครับมันปัญหามันจะอยู่ที่อีกตีหนึ่งมากกว่า ก็คือไอดีเนี่ยถ้าปั้น Raiden full เมื่อไหร่เนี่ย ก็จะเริ่มชิลละคอนเทนต์หลังจากนี้จะเริ่มชิลละ ไรเดนเซียงหลิงนะครับ yae miko ไม่แนะนำให้รีบปั้นนะเอาไว้ทีหลัง เอาไรเดนก่อนเอาเซียงหลิงก่อน แล้วก็เอา ayaka ก่อนนะเอาเนี่ยเอา3ตัวเนี้ย ก่อนเลย ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ID นี้นะครับผม แล้วก็ทิ้งท้ายว่าถ้าเป็น ID ที่ยังไม่ค่อยได้ปั้นแบบนี้นะครับของคุณ Tdn ถ้าเกิดอยากปั้นตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถย้อนไปดูคลิปแชร์วิธีปั้นในช่องของ Lakoi Play ได้นะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยคลิปวิธีปั้นไรเดนโชกุนเนี่ยก็สามารถปั้นตามนั้นได้เลยเช่นกันนะครับ รวมถึงเซียงหลิงก็คิดว่ามีแล้วนะ ayaka เนี่ยไม่แน่ใจแต่เนี่ย patch หน้าเนี่ย ayaka rerun มาเดี๋ยวจะได้ทำคลิปแชร์วิธีปั้น ayaka อีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ Lakoi Play ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทุกคน บ๊ายบายวู้